เอาล่ะสวัสดีทุกท่านนะฮะและขอต้อนรับกลับเข้าสู่ part ที่ 15 ของ Yo-kai Watch ก็ต้องขออภัยนะ คือไม่ได้ cast นานมากนะฮะ คือปีใหม่เนี่ยหลายๆคนก็คงรู้กันอยู่นะครับว่าอากาศมันหนาวนะครับ มันหน้าหนาวและยิ่งที่ชิคาโกเนี่ยอากาศติดลบ 20 เลยนะฮะ ช่วงต้น ปีเราเนี่ย ผมก็เลยไม่สบายหนักนะฮะ ไอหนัก 3 อาทิตย์เลยก็เลยคิดว่าถ้า cast ไปไอไปมันคงไม่ work แน่นอนนะเลย ขอพักไปนิดนึงนะฮะสำหรับใครที่รอติดตามต้องขออภัยกันด้วยล่ะ ก็ ห่างหายกันไปนานนะฮะ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณสำหรับ 5,000 Subscriber นะฮะ คือไม่คิดไม่ฝันว่าจะขึ้นมาได้ไวขนาดนี้นะ แต่ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันมาเรื่อยๆนะฮะ เอาเป็นว่าถ้าจำไม่ผิดเนี่ย part ที่แล้วทำอะไรวะ part ที่แล้วเราไปทำ side quest ใช่ไหมแล้วเราก็นี่ เราที่จริงเราต้องไปหาโมชิสโมนะฮะ เราต้องไปหาโมชิสโมแต่ว่า จริงๆเนี่ยจะมาหาโมชิสโม part นี้เนี่ยแหละนะฮะ จะทำ side quest ต่อแล้วแหละ แต่ว่า ก็หายกันไปนานนะครับผมเลยอยากจะอย่างน้อยก็เอาเนื้อเรื่องหลักไปเล่นก่อนละกันนะฮะ คือหายไปตั้งนานเนี่ย เอา side quest เก็บไว้ก่อนนะฮะ เอาเรื่องที่มันน่าสนใจมาเล่นก่อนดีกว่า เอามาทดแทนนะฮะ โอเค ก็เริ่มที่ไหนดีล่ะ quest หลักเรามาดูหน้าต่าง quest กันฮะ มีไหม quest หลัก story mode อะไรเนี่ย Whisper ต้องการจะ ไปเช็ค Yokai ที่อยู่ในห้องน้ำบางทีเราไปถามคุณครูที่โรงเรียน โอเค เราลองไปถามคุณครูที่โรงเรียนนะฮะเผื่อ เขาจะรู้อะไร เกี่ยวกับ <laughs> Whisper และ Yokai ในห้องน้ำคือก็มีคนหลายคนคอมเมนต์กันเข้ามานะฮะแบบว่าแบบให้ธงให้ทิปให้เทคนิคอะไรอย่างเงี้ยผมก็ต้องขอขอบคุณทุกคนจริงๆนะที่แบบเขาเรียกว่าส่งข้อเสนอแนะมากันเรื่อยๆนะฮะก็พยายามอ่านพยายามดูคลิปนะ แต่ว่าก็ยังไม่ค่อยมีเวลาดูทั้งหมดนะฮะเดี๋ยวหลังจาก part นี้เราจะไปดูแล้วกันละ อันนี้พวกเด็กมาเรียนซัมเมอร์เหรอคุณครูสวัสดีครับ อ๋อนี่มันเรียนพิเศษเรียนทำไมเรียนพิเศษ นี่นายไม่ต้องมาเรียนซัมเมอร์อย่างนั้นเหรอทำไมนายโชคดีจังเลยล่ะโอ้โหแน่นอนเราอยู่บ้านเล่นเกมธรรมดา ฮ่าฉันเหนื่อยแล้วล่ะ ต้องเขียนหนังสือ เออนั่นสิคือโรงเรียนจริงๆของผมที่ไทยเนี่ยที่ไม่ใช่ที่อเมริกาเนี่ย คือผมก็ถูกบังคับเรียนซัมเมอร์เหมือนกันนะฮะ เออ ไม่รู้สึกไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เลย ในนี้มีอะไรให้เอาวะเนี่ยห้องน้ำ อ๋อเยี่ยวได้ใช่ไหมเยี่ยวได้ไหม เยี่ยวไม่ได้ ห้องน้ำปิดอยู่อันเนี้ยเปิดได้ปะเปิดได้อีกห้องหนึ่ง ฮึบสำรวจโรงเรียนเขาให้เราไปไหนกันนะเขาให้เราไปห้องน้ำไม่ใช่ เราลองไปชั้นบนแล้วกันตามลูกศรใน minimap ไปใช่อีกอย่างหนึ่งมีคนบอกเข้ามาว่าอยากให้เอา minimap หรือว่าจอล่างกลับเข้ามานะฮะก็อยากจะทำอยู่นะแต่ว่าตอนที่ผมอัดแบบจอล่างอ่ะผมอัด อีกที่หนึ่งไงคือตอนนั้นน่ะผมมี2จอนะฮะแล้วตอนนี้ผมคอมพิวเตอร์ผมเหลือจอเดียวแล้วไม่ได้มีแบ่ง2จอเหมือนตอนแรกนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันทำให้การอัดแบบมีจอล่างด้วยเนี่ยมันลำบากนั่นเองนะฮะต้องขออภัยจริงๆถ้าในอนาคตเนี่ยจะมี2ถ้าในอนาคตได้2จอกลับมาเหมือนเดิมนะฮะเดี๋ยวจะพยายามทำให้ละกัน อันนี้ห้องครูใหญ่เหรอมีโล่มีอะไรเต็มเลยเนี่ย โล่รางวัลนะฮะคุณครูคนนี้ผู้หญิงคนนี้รู้เรื่องห้องน้ำหรือเปล่า อ๋อผู้ชายอ๋อคนนี้ที่เราเจอที่ร้านขายหนังสือในเมืองนี่หว่าที่เกี่ยวกับอะไรนะไฟไหม้ที่เกิดขึ้นในตึกของเจ้าไอ้ จิ้งจอก ชื่ออะไรวะคิวบิอ้าว Enchant ทำไมเธอมาที่นี่ล่ะนี่มันยังปิดฤดูร้อนอยู่นะ ฮ่าแต่สำหรับครูน่ะครูก็ต้องมาทำงานเหมือนเดิมไม่ว่าจะเป็นหน้าร้อนหรือหน้าหนาว จริงๆแล้วผมมีคำถามนะครับผมเมื่อวานนี้ผมเห็นอะไรแปลกๆบางอย่าง เธอแน่ใจอย่างนั้นเหรอ รู้สึกว่าฉันก็ไม่เห็นอะไรแปลกเลยนะนอกจากเอ็ดดี้เข้ามาถามคำถามน่ะ แล้วเธออยากรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรอย่างนั้นเหรอ เป็นเรื่องเหนือธรรมชาติหรือเปล่า เพราะถ้าใช่แล้วล่ะก็ บางทีน่ะ ฉันน่ะอาจจะรู้อะไรบางอย่างก็ได้ ได้ยินมาว่านะช่วงนี้ที่โชเทน Temple ที่วัดโชเทนน่ะ มีอะไรบางอย่างแปลกๆอยู่ รู้สึกว่าเราจะ อ๋อเขาพูดถึง Crystal Ball นะฮะรู้สึกว่าฉันก็เคยได้ยินเรื่องของ Crystal Ball มาเหมือนกันนะ แต่ก็ได้ยินมาเฉยๆน่ะผ่านๆหูผ่านตา แต่บางทีมันอาจจะบ่งบอกอะไรเกี่ยวกับ Yokai ที่เกิดขึ้นที่โรงเรียนนี้ก็ได้ ไปกันเถอะไปที่โชเทน Temple กัน อ๋อขอบคุณมากครับคุณครูอ๋อ Enchant เธอพูดกับฉันอยู่หรือเปล่าอ๋อใช่ครับใช่ครับ อ๋อเมื่อกี้มันพูดกับ Whisper เว้ยโอเคงั้นดูแลตัวเองดีๆล่ะ ขอบคุณมากครับโอเคตอนนี้เราต้องไปที่โชเทน Temple นะฮะ ทางไหนล่ะ ประตูทางนี้ ใช่หรือไม่นี่มันประตูที่เราแอบเข้ามา <laughs> ตอนกลางคืนวันก่อนนี่หว่าโอเคโชเทน Temple รู้สึกจะเป็น วัดที่อยู่ทาง เขาเรียกว่าอะไรวะ ลืมชื่อไปหมดละไม่ได้เล่นเกมนี้มาเป็นเดือนเลยนะเนี่ย ตรงเนี้ยข้างๆข้างซ้ายชื่ออะไรนะ Blossom High รู้สึกเป็นวัดที่อยู่ที่ Blossom High คือ ไม่ได้แคสเกมมันนานนะฮะมันก็ไม่เหมือนนานนะแต่ไม่ได้แคสเกมมา1 เดือนมันก็รู้สึกแปลกๆนะฮะโดยเฉพาะที่ว่าแบบถ้าผมไม่ได้แคสเกมเนี่ยผมไม่ได้พูดภาษาไทยเลยนะที่อยู่อเมริกาเนี่ยไม่มีใครให้พูดด้วยนะฮะ อยู่ที่นี่ก็ใช้ภาษาอังกฤษอย่างเดียวเลย มันอารมณ์เหมือนกับ เด็กแบบตอนเราสมัยเด็กๆอะฮะแบบปิดเทอมแล้วเปิดเทอมมาใหม่ๆแบบไม่ได้เขียนหนังสือมาแบบเป็นเดือนอย่างเงี้ยไม่ได้เขียนหนังสือมาแบบ 2-3 เดือนอย่างเงี้ยแล้วพอจับดินสอครั้งแรกแล้วแบบเอ้ยทำไมมันรู้สึกแปลกๆแล้วก็แบบ ลายมือเราจะเหมือนกับหมูหมูกาหมูหมูมาหมากากาไก่ไก่นะฮะหมูหมากาไก่ว่ากันไปมันแบบติดคอนิดนึง <laughs> แค่เกมนี้ก็เหมือนกันนะไม่ได้แคสมาเป็นเดือนก็แบบแคสยังไงวะลืมไปแล้ว ก็สุดท้ายก็บ่นๆแล้วก็แปลตามไปนะฮะ <laughs> รู้สึกว่านี่จะเป็นคริสตัลบอลที่อาจารย์บาตันพูดถึงนะ บางทีก็ไม่แน่นะอาจจะเป็นคริสตัลบอลที่เป็นคนละลูกเลยก็ได้ แต่ฉันว่าน่าจะใช่ลูกนี้แล้วล่ะ แล้วรู้ได้ยังไงกันล่ะ ลองเอา Yo-kai Watch ของนายส่องดูสิ ฮึบ เฮ้ย นี่ไง เฮ้ยมันกลายเป็น ตัวอะไรไดโนเสาร์เหรอ ฮะฮะฮะใครกัน ต้องการอะไรจากฉันทำไมต้องมาปลุกฉันด้วย อ๋อนี่เป็น Yokai อย่างนั้นเหรอ Yokai ที่เห็น ที่สามารถส่องทุกอย่างได้อย่างนั้นเหรอ คงใช่ตัวนี้แหละนะ ใครจะไปรู้เหรอว่าวัดโชเทนน่ะเป็นที่อยู่ของมังกรน้อยตัวนี้ รู้สึกว่าเจ้ามังกรคริสตัลตัวนี้น่ะสามารถเห็นความจริงทุกๆอย่างได้และสามารถเห็นอนาคตได้ด้วย เฮ้ยอยากพูดกับฉันอยู่อย่างนั้นเหรอ สวัสดีเจ้าแดรกกี้ วันนี้เนี่ยฉันไม่อยากส่อง Yokai คริสตัลของ crystal ball ของเธอหน่อย เธอจะช่วยเราได้ไหมล่ะ เฮ้ยก็ไม่แน่นะก็ไม่แน่ ไอ้เจ้าบอลเนี่ยมันไม่เห็นตัวเองหรอก ในโลกนี้ไม่มีอะไรฟรีหรอกนะ เธอต้องทำอะไรให้ฉันหน่อยแล้วเธอ ผมไม่ชอบเสียงไอ้เจ้านี่เลย <laughs> ผม อยู่ดี <laughs> โทษที ฉันนั่ง <laughs> แป๊บนึง คิดไม่ออกอ่ะ คือไม่ชอบเสียงที่ใช้ภาคเจ้าแดกกี้เมื่อกี้มันเป็นเสียงอะไรก็ไม่รู้ ดื่มน้ำแป๊บนึง ใช้เสียงธรรมดาก่อนแล้วกัน ฉันต้องการ Sawtooth Stag Sawtooth Stag น่ะไปหาให้ฉันได้ไหมล่ะ แล้วมันก็หลับ ว่ายังไงเหรอ Enchant เราไปหาของที่ต้องนี่เจ้านี่ต้องการกันเถอะ ยิ่งหาได้เร็วเท่าไหร่แล้วก็ได้ยิ่งดู crystal ball ไวขึ้นเท่านั้น โอเคตอนนี้เรายังไม่มีเสียงให้เจ้าแดกกี้นะฮะคือเมื่อกี้ผมใช้เสียงมั่วไว้แล้ว <laughs> แล้วมันก็กลายเป็นเสียงอะไรก็ไม่รู้ไม่ชอบเลยเฮ้ย มาทำอะไรที่วัดวะ อ๋อเขาต้องการจะเขาจะบอกเรานะฮะว่า Sawtooth Stag หาได้ที่ไหน หาที่ Mount Wildwood เหรอ ขอให้นายเจอล่ะโอเคไปมาที่ Mount Wildwood กันเลยครับ <laughs> ยังหาไม่หายเสียงเจ้าแดรกี้นะฮะ โอเคขี่จักรยานไปที่มันไววูดกันเถอะเลยดีกว่า ตอนนี้ฮะสรุปแล้วก็คือเราต้องไปหาของให้เจ้าแดรกี้นะฮะเพื่อที่จะส่องคริสตัลนั่นเองเพราะคริสตัลของเจ้าแดรกี้ที่อยู่บนหัวมันเนี่ยสามารถเห็นความจริงอะไรสักอย่างได้นี่แหละนะฮะแล้วก็พอเราเห็นความจริงเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าเราจะได้รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นที่ห้องน้ำของที่โรงเรียนใช่ไหมโอ้โหมันช่างซับซ้อนอะไรขนาดนี้มันไววูดนี่อยู่ข้างหลังนี้หรือเปล่า มีบางอย่างบอกผมว่ามันไม่อยู่ที่นี่แต่ผมว่า มันคงอยู่ที่นี่แหละ ผมลืมชื่อไปหมดแล้วนะว่าที่ไหนคือที่ไหนนะฮะ ขึ้นไป บอกเราทีว่ามันไววูดใช่จริงๆด้วยนะฮะ แล้วเราจะหาได้จากที่ไหนกันล่ะ นายรู้หรือเปล่า ชัวร์ มันพูดถึงเรื่องอะไรก็ไม่รู้ มันพูดถึงแคร็กอาไคกับ Jungle Hunter อ๋อพูดถึงแคร็กอาไคนะฮะไอ้เจ้าชากระปอง บางทีเราเลิกพูดได้แล้ว มันรู้สึกว่าเราจะมีหินเอาไปสุ่มเจ้าชากระปองอยู่นะ ใช้ได้อยู่ โอเคทางนี้ ฮึบ อ๋อนี่ไงมีเจ้า นี่แล้วนะฮะมีเจ้าไอ้ มิราโป้ตรงนี้แล้วนะฮะถ้าต้องการจะใช้มิราโป้แค่เราต้องคุยกับเขาก่อนครั้งแรกนะฮะแล้วเราก็จะสามารถวาร์ปไปได้ทุกเมื่อเลย โอเค Mount Wild Wood จงบอกข้าเถิดเราจะไปหาของที่เจ้ามังกรนั้นอยากได้ที่ไหน ยังไงก็แล้วแต่นะฮะ เราต้องนี่แคร้งอาไครู้สึกเราจะมี coin ใช่ไหม มีปะมีเหรียญ มี orange 1อัน green 3อันแล้วก็ blue 1อันนะฮะโอเคใช้เลย ดูซิว่าจะได้โยไคหรือเปล่า สำหรับใครที่อยากรู้นะฮะว่าอยากสำหรับใครที่อยากรู้ว่า ถ้าเราอยากได้จิบันยันตัวที่2เนี่ยเอาจากไหนก็เอาจากแคร้งอาไคเนี่ยแหละนะฮะ ไม่แน่ใจว่าต้องเอาอะไรแลกนะแต่เขาบอกมาว่าถ้าอยากได้จิบันยันตัวที่2เนี่ย ต้อง มาเล่นแคร้งอาไคนะฮะแล้วก็เอาจิบันเอาเหรียญมาแลกจะได้จิบันยันนั่นเอง ฮึบ ฮึบ อันที่2ได้อะไรเอ่ย สีแดง ได้เป็นโยไคเบ้าได้โยไคด้วยนะฮะฮันกอรู้สึกจะเป็นร่างพัฒนาของเจ้าฮังแกรมส์นะฮะ ฉันต้องการจะกินนาย You befriended ฮังกอ ต้องการตั้งชื่อให้ฮังกอหรือเปล่าไม่เอา ทำไมลิ้นมันยาวอย่างนั้นวะแล้วน้ำลายมันก็เป็นเส้นเหมือนก๋วยเตี๋ยวเลย โอเค เรียบร้อย ผมอยากได้เจ้าจิบันยันอีกสักตัวนะ จะเอาไป <laughs> เปลี่ยนร่างแบบเท่ๆเลย โอเค Green Coin อันที่2ดูซิว่าจะได้อะไร ฮึบ ได้ Holy X Pop ทำอะไรได้วะ รู้สึกจะเป็นของแอบแรหรือเปล่า มันเป็น Holy รู้สึกเรายังไม่เคยได้เลยนะ มีอะไรปะเอ้า อ๋อ ลืมไปว่ามันวันหนึ่งมันใช้ได้แค่3อันนะฮะ เราต้องกลับมาพรุ่งนี้6 โมงเช้า <laughs> ไม่ <laughs> โอ้ไออีกแล้ว ไม่ชอบเลยเวลาไอเข้าไมค์เนี่ย รู้สึกแบบสยิวกิ้ว โอเค เจ้าแมวน้อย นายรู้หรือเปล่าว่าเราสามารถไปหาของที่เจ้ามังกรน้อยอยากได้จากที่ไหน บางทีถ้าเราเช็ค quest มันอาจจะบอกก็ได้ Wonder if I got any black syrup left. อ้าวทำไมต้องพูดถึงไซรัปด้วยล่ะ อย่าบอกนะว่าไอ้ sawtooth stag นี่เป็นแมลง แล้วเราต้องหาจากต้นไม้อย่างเงี้ยเหรอ ใช่เปล่า เพราะเขาใบ้ให้เรานะฮะ ใบ้เกี่ยวกับ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่เอาไม่อยากเจอ Yokai ใบ้ว่าเราต้องใช้ไอ้ black syrup นะ ซึ่ง black syrup เนี่ย มันมีไว้หาแมลงนั่นเองนะฮะ ซึ่งเราจะอยากหาแมลง ใช่ตัวนี้เปล่าวะ มีอยู่ตัวเดียว ฮึบ โอ้โห ถ้ากูจะโชคร้ายขนาดนี้นะ เจอแมลงตัวเดียวก็จับไม่ได้ โอเค รู้สึกว่าตอนนี้เราต้องมาจับแมลงกันยาว <laughs> เฮ้ย แมลง นี่มัน grasshopper แต่ก็เอาเถอะ ใช้เยอะๆเลย ถ้ายังจับไม่โดนอยู่นะ ไม่รู้จะว่ายังไงละ ฮึบ ไม่นะ รู้สึกว่าไปหาข้างหลังดีกว่า น่าจะง่ายกว่า เพิ่งขึ้นจักรยาน ตกจักรยานซะแล้ว เวลาขึ้นบันไดลงบันไดมันจะแบบ มันจะลงจากจักรยานให้เลยนะฮะ ดูดิ คือแบบอยู่ดีๆก็หายไปเลย โอเค แถวนี้น่าจะมีแมลง แมลง เอามันไม่ได้จะหา Yokai เฮ้ย แต่ถ้าเราเจอโมชิสโมแล้วก็ ถ้าเราเจอโมชิสโมแล้วก็ทำไมรู้สึกช่วงนี้ไม่เจออะไรเลยวะเอานี่ไง ไม่น่าใช่โมชิสโมหรอวะ นี่มัน Enderfly ปะบางทีมันอาจจะมากับเจ้าโมชิสโมก็ได้ เราอยากได้โมชิสโมมากเลยตอนเนี้ย เออ เจอเจ้า Enderfly Enderfly โจมตี ถ้าไม่ใช่โมชิสโมเราก็ไม่จับนะ อ่ะ เป็นเคดินธรรมดา อ่ะ รีบโจมตีมาเลย ตีทีเดียว ตีคนละทีสองทีก็ตายเนี่ย เออ เวลมันน้อยนะฮะ เวลเราเยอะแล้ว20กว่าแล้ว บางตัวจะ30แล้วด้วยซ้ำเนี่ย เออ โอเค รู้สึก part นี้หากันยาว หาอะไรอีกล่ะ หาแมลงนะสิ เฮ้ย ตรงนี้จับยากว่ะ ใช้หน่อยแล้วกัน ฮึบ จับได้แล้ว ว่าอย่างไง Swallowtail ก็เป็นแมลงธรรมดา โอเค ตกลง <laughs> ไอ้เจ้าตัวที่เราต้องไปหานี่ใช่แมลงหรือเปล่า ออมนี่รู้สึกว่ายังไม่เคยพามาดูนะฮะ คือที่จริงแถวนี้เนี่ยมาสำรวจเองนอกจอแล้วนะฮะ แต่ว่า ตรงนี้เนี่ยมีถ้ำอยู่ เดี๋ยวจะพาเข้าถ้ำก่อนเข้าถ้ำเนี่ย จับแมลงก่อน แต่รู้สึกจะเป็น Green Cicada ธรรมดา ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรจริงๆเลย โอเค วันเบาๆ ช่วงฤดูร้อน เข้าถ้ำกันเถอะ คือแบบถ้าเมือง กรุงเทพเชียงใหม่มีถ้ำเจ๋งๆแบบนี้ก็ดีสิ เป็นถ้ำที่แบบคงมีพวกกุ้ยอะไรมาคุ้งคลิงกันเยอะพอสมควร เราต้องหัดใช้มิลาโป้ให้ดีแล้ว เราไม่ควรจะเดินไปไหนมาไหนเองนะฮะ ใช้มิลาโป้น่ะง่ายดี รู้สึกว่าแถวนี้ แถวนี้เป็นเหมืองนะฮะ คือก็มี Yokai บ้างแหละ แต่ก็แบบไม่ค่อยมีอะไรพิเศษเท่าไหร่นะตอนนี้ ว่างๆ ถ้ามี quest ในอนาคตจะพามาดูอีกรอบแล้วกัน ตอนนี้มันไม่มีอะไรมากเว้ย เราต้องไปหาไอ้เจ้า นี่ของเราก่อน คือหาก็หาไม่เจอสักที เขาบอกว่าอาจจะเจอที่ Mount Wildwood แต่เราก็ไม่แน่ใจ ผมว่าเรา warp ก่อนดีกว่า warp ไปที่ โชโชนั่นน่ะ ชื่ออะไรวะ โชเทน Temple อ่ะ warp กลับไปคุยกับเจ้านั่นอีกรอบก่อน ให้มันแน่ใจว่ามันอยากได้อะไรกันแน่ โอเค กลับมาแล้ว ไอ้หนุ่ม เธอสามารถหา Sawtooth Stags ได้ที่ Mount Wildwood ถ้าหาง่ายขึ้นถ้าไปตอนกลางคืน แล้วถ้าไม่ใช่ตอนกลางคืนน่ะ ไอ้นี่ก็หลับจังเลย อยากได้ Sawtooth อย่างนั้นเหรอ Sawtooth คืออะไร มิสเตอร์เซนบอกผมได้หรือเปล่า พักแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวขอไป search Google <laughs> โอเค เรากลับมาแล้ว Google ช่วยชีวิตเราไว้ได้จริงๆนะฮะ เขาบอกว่าหาที่ Mount Wildwood นี่แหละนะฮะ แต่ต้องมาที่แคร้งอัคไคตรงนี้ ต้องมาหาตรงที่มันเป็น อะไรวะเขาเรียกว่า ไม้ที่เป็น bamboo แล้ว bamboo มันอยู่ตรงไหนวะ <laughs> เขาบอกต้องมาหาแถวนี้เราก็มาแล้วไง มีเปล่า มีไหม เฮ้ย ตรงนี้ แมลง เราจะไม่ปล่อยให้นายหนีเราไปได้เด็ดขาดฮึบ นายต้องใช่เจ้า Sawtooth Stag แน่ๆใช่ปะวะ Brown Cicada แล้วเราก็ใช้ Black Syrup ไปโคตรเยอะเลย <laughs> เขาบอกว่ามาหาแถวนี้ ตอนกลางคืนจะหาง่ายกว่า แต่ว่า บางคนก็บอกว่าตอนกลางวันก็หาได้หรือเปล่า ไม้ไผ่ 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 ว่าไงไม้ไผ่ เฮ้ย นี่มัน มีแต่ grasshopper ไม่ได้อยากได้ grasshopper เลย นี่อะไรเนี่ย Defense Talisman เก็บของก่อนแล้วกัน Getaway Plush เอาไว้หนีนะฮะ รู้สึกจะอยู่แถวนี้เนี่ยแหละ เราเชื่อมั่น อุ้ย โอ้โห มันต้องใช่ตัวนี้แน่ๆ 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 มันดูทุเรศมากเลย มันต้องใช่ตัวนี้แหละ Longhorn โอ้โห ไม่ใช่อีกแล้ว <laughs> ได้แต่แมลงแปลกๆ ไม่ได้ตัวที่ใช่สักที จับได้ติด จับติดไหมโอ้ จับติดด้วยนะฮะ ฮึบ Longhorn อีกตัวหนึ่งเอามาเก็บไว้เป็นคอลเลกชันก่อนแล้วกัน ถึงมันจะไม่ใช่ก็เถอะ ไม่มีอะไรแล้วเหรอ ก็เริ่มเจอ Yokai แปลกๆนะฮะ แต่ยังไม่เจอตัวที่ใช่นะสิ อ่ะ เบื่อเบื่อก็ warp เล่นนะฮะ แม่มีมิลาโป้นี่ช่างสะดวกจริงๆเลย warp มาธนาคารแล้ว warp กลับบ้านได้ด้วย เพื่อเป็นการฆ่าเวลาเรามีที่ไหนที่เราน่าไปบ้างไหม Mount Wildwood Mount Wildwood Adam's House ชั้น2บ้านอดัม อดัมนี่ใครวะทำไมเรามีมิลาโป้อยู่บ้านมันด้วย Adam's House อันนี้มันบ้านเรา อ๋อ อย่าบอกนะว่าอดัมชื่อพ่อเรา อู้เงียบไว้เงียบไว้ อย่าไปบอกใครเชียว ล้อกันถึงลูกเลย ไปเดินรอบบ่อน้ำสักแป๊บหนึ่งนะฮะ พอทุกอย่างมันมืดแล้ว เราค่อยกลับไปที่วัด ออกไปข้างนอก ปุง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  Breezily Hill แถวนี้เป็นบ่อน้ำจริงๆด้วย โอ้แม่สาวน้อยอ๋อพอเถอะมุกนี้โอ้เพลงที่นี่นี้ เบาหูดีนะฮะ สบายหูมากเลย มี side quest อีกแล้วเหรอ ไม่ต้องห่วงแล้วนาย เดี๋ยว part ต่อไปเราจะมาช่วยนาย เราสัญญา เราไม่สาบาน <laughs> กลัวลืม <laughs> โอเค รู้สึกว่าก็ใกล้มืดแล้วนะ นี่อะไรเนี่ยจ็อกกิ้งเหรอ จ็อกกิ้งรู้สึกดีใช่ไหม เราก็เดินไปเรื่อยๆที่จอจักรยาน ผมชอบเกมนี้มากเลยตรงที่แบบการดีไซน์เมืองนะฮะ มันทำให้เรารู้สึกเหมือนกับแบบเป็นชีวิตจริงของเรามากเลย นี่อะไรเนี่ย ถูกสิงเหรอ ถูกใครสิงอะตัวที่ถูกสิงอยู่แถวนี้หรือเปล่า ตัวที่สิงนายอยู่ไหนวะ มันน่าจะอยู่แถวนี้แหละ เดี๋ยวเราค่อยหาให้นายแล้วกัน เข้าไปใน boathouse ไม่ได้นะฮะ แต่ว่า อันนี้อะไรเนี่ย อ๋อ มันก็ไม่ใช่อะไรมากหรอก แค่มาเก็บซอสใต้ตู้ ขายน้ำทุเรศมาก staff หวัดดีต้องการจะขี่หรือเปล่า ต้องการจะขี่เรือหรือเปล่า อยากจะขี่เรือเหมือนกันนะ ขี่ยังไงอะขี่ได้ไหมเธอต้องการจะขี่เรือหรือเปล่า ไม่ อ๋อ เรือถีบเป็ดเหรอ ต้องมากับแฟนดิ โสดอะทำยังไงดี นาย tie-in <laughs> oh my god อะไรนี่ ราเมนครับ เก็บไว้ให้โยไค ใกล้มืดแล้วนะฮะ แถวนี้เป็นรู้สึกว่าจะเป็นสวนสาธารณะหรือเปล่า เรียกถูกไหม ใช่ไหม เขาเรียกว่าสวนสาธารณะ ใช่แล้วแหละ มีบ่อน้ำมีคนวิ่งรอบนะฮะ โอเค งั้นเรา ไหนๆก็ใกล้มืดแล้ว ไปได้หรือยัง แถวนี้ทำไมสวนสาธารณะนี่มีแต่คนโดนสิงครับผม เห็นมา 3-4 คนแล้วนะ <laughs> สวนเดียวเนี่ย รู้สึกว่าตอนต่อไปเราจะมาบุก quest แค่ที่สวนสาธารณะนี่แหละ ไม่ต้องไปที่ไหนไกลแล้วฮะ ที่นี่ที่เดียวแม่ง <laughs> เพลินอะ <laughs> โอเค งั้นเรา ไหนๆก็ไหนๆฮะ ขี่มิราโป้เลยดีกว่า โอ้ยนี่ไงตอนกลางคืนแล้วนะฮะ ดีมาก แสดงว่าเราน่าจะจอเราจะจอว่ะจะเจอเจ้าซอสบักซอสบงแถวนี้แหละ ถ้าเราเจอต้นไม้นะ ไม่ได้อยากจะเจอโยไคโอเค ถ้ามันจะเป็นโยไคเราไปหาที่อื่นก็ได้นะฮะ รู้สึกข้างหน้านี้น่าจะมีต้นไม้ที่มีแมลงอยู่นะ นี่ไงไม้ไผ่ไม้ไผ่ bamboo ว่าไง bamboo รู้สึกตรงไม้ไผ่นี่จะมีต้นหนึ่งนะ มีปะนี่มันไม่ใช่ไม้ไผ่ แล้วก็มีเจ้ากระต่ายบิน ไม่ใช่กระต่าย <laughs> ไม่ใช่กระต่ายบิน grasshopper มันเรียกว่าตัวอะไรวะ ลืมชื่อภาษาไทย โอ้โห นี่มาอเมริกาครึ่งปีนี่โง่ไทยเลยนะครับเนี่ย grasshopper ภาษาไทยเรียกว่าอะไรวะ <laughs> ช่างมันเถอะอายตัวเอง บางทีถ้าเราลอง reset map น่าจะเจอง่ายขึ้นนะ การ reset ก็ง่ายๆฮะ warp มิลาโปไปไปมามา <laughs> What the fine มันชื่อสถานที่ที่เราไม่เคยไปนะ What the fine คืออะไร อ๋อ ร้านแห่งนี้มาเปิดตอนกลางคืนเว้ย ลืมไปเลย ไหนๆก็มาแล้วฮะ อา shopkeeper เขาขายของนะฮะ ซึ่งไอ้เจ้าของพวกนี้เนี่ย ถ้าจะไม่ผิดแล้วนะฮะ เป็นของที่เอาไปรวมร่างกับโยไคนั่นเองนะครับผม คือของบางอย่างเนี่ยก็เอาไปสวมใส่ของบางอย่างก็เอาไปรวมร่างกับโยไคนะฮะ ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอะไรทำอะไรได้ อันนี้อะไรเนี่ย Black Charm มันทำอะไรไม่ค่อยได้จนกว่านายจะเอาอะไรใส่มันเข้าไป ใส่เข้าไปในมัน โอเค Plain Ring ซื้อมาก่อน100 ดอล3,500 บาท โอ้โหแพงจังเลย Plain Ring 3,500 บาท อันนี้อะไรเนี่ย บวก strength 25 ลบ speed 15 380 ดอลเลยเหรอ โอ้โห Pretty Ring 160 ดอล Illusion Ring บวก Spirit 25 Defense ลบ 15 มันก็อยากจะซื้อหรอกนะของพวกนี้เนี่ย แต่ว่า <laughs> กลัวตังค์หมดนะฮะ ไว้ว่างๆแล้วกัน ในนี้ก็มี mini quest ให้ทำถึง2 quest เลยนะฮะ ของเด็กกับผู้ใหญ่ ชั้น2มีอะไรเนี่ย ชั้น2ก็มี quest ให้ทำอยู่นะฮะ แม่แสดงว่าในนี้ก็มี quest ให้ทำเยอะอยู่นะ เกมนี้นี่เรียกได้ว่า quest ทำยังไงก็ไม่หมดนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ย หายห่วงได้เลย แต่ว่าวันนี้เนี่ยจับมาแรงกันต่อฮะ เราไปที่ อยู่ไหนวะ <laughs> White Wood Shine ก่อนละกัน ฮึบ โอเค ตอนนี้เราเปลี่ยนมาลองข้างซ้ายกันบ้างนะฮะ คือเมื่อกี้แอบไปดูมาอีกรอบหนึ่งนะฮะ แอบไปดู Google มาอีกรอบ เขาบอกให้มาด้านซ้ายเว้ย เราไปด้านขวา <laughs> เราแม่งแยกซ้ายกับขวาไม่ออกทำไมช่างโง่เง่าขนาดนี้ ถ้ารู้ว่า คือถ้ามาถูกทางตั้งแต่แรกก็จบแล้วไง <laughs> คงจะเจอได้ไวกว่านี้ตั้งเยอะแยะ อะ ได้ Black Syrup มา2อันนะฮะ รู้สึกว่าจะอยู่แถวนี้แหละ คงต้องเจอ นี่ไงเจอ2ตัวเลย มันตัวนี้แหละฮะ มันคือตัวนี้เนี่ยแหละ ขอให้โดน ขอให้โดน โดนตัวหายากด้วยหรือเปล่า นี่ไง yes ได้มาแล้วฮะ โอเค ไหนๆก็ไหนๆแล้วจับ2ตัวเลยแล้วกัน โชว์ให้เขาเห็นว่าโชคเราดี ไม่ต้องใช้ Black ไซลงไซลับแล้ว โชคกูไม่ดีแล้วกันเนาะ ไม่เป็นไร อย่างน้อยก็ได้1ตัว <laughs> โอเค ตอนนี้เราได้แล้วนะฮะ ในที่สุดก็ได้มาแล้ว หากันตั้งนาน จับแมลงวันนี้ <laughs> โอ้ my god โอเค กลับไปหาเจ้ามังกรกันเลย เย่อ่ะ มิราโป้ พาเราไปเร็ว เราเบื่อที่นี่แล้ว เราขายหน้ามามากพอแล้ววันนี้ ไอคนที่เคยเล่นมาแล้วมันคงจะด่ากูตายแน่นอนว่าแบบมึงต้องไปด้านซ้ายครับผม ไปทำอะไรตรงด้านขวา <laughs> เราขอโทษ เราแยกซ้ายกับขวาไม่ออกแล้ว <laughs> โอ้ยรู้สึกโง่เง่า โอเค เจ้ามังกรบ้า เรามีของมาให้นายแล้ว นายนี่ปัญหาเยอะจริงๆเลยนะเจ้าแดรกกี้ เฮ้ย อ้าว นายเอาเจ้า Sawtooth Stag มาให้ฉันแล้วอย่างนั้นเหรอ นี่ รับนี่ไป ให้ไปแล้วนะฮะ มันปัญหาเยอะนะเนี่ย รู้ไหมกว่าจะได้มาเนี่ย เฮ้ย นี่มัน Sawtooth Stag ของจริงนี่นะ ฉันอยากได้มานานแล้ว ฉันอยากได้มานานแล้ว รู้ไหมล่ะว่าตอนสมัยฉันเด็กๆน่ะ แม่น่ะไม่เคยให้ฉันเลี้ยงสัตว์เลย น่ารักใช่ไหมล่ะ Enchant ขอบคุณมากนะขอบคุณมากแต่ว่าไม่ต้องห่วงหรอกฉันไม่ผิดสัญญากับนายแน่นอน เราเป็นเพื่อนกันเถอะ เออได้จริงอย่างนั้นเหรอดีมาก แต่ว่าตอนนี้เราเป็นเพื่อนกันแล้ว แต่ว่านายต้องให้ฉันต้องเอาของให้ฉันเรื่อยๆนะ ได้สิได้สิฉันจะไม่ลืม งั้นตอนนี้เรามาเป็นเพื่อนซีเพื่อนรักแขนงแผนเพื่อนกันเถอะ ฮึบ นี่แน่ โอเคได้เป็นเพื่อนกับเจ้าแดรกกี้แล้วนะฮะ ในที่สุด แดรกกี้เสียงเหมือนเด็กละกันนะ ตั้งการจะตั้งชื่อให้แดรกกี้หรือเปล่าไม่เอาละ แดรกกี้ถูก add ไปในเมเดเลียมรู้สึกว่าตัวนี้มันเป็นตัว Yokai ที่พิเศษตัวหนึ่งเลยนะ ไม่รู้หรอมันทำอะไรได้นะฮะ แต่ผมว่า Yokai มันต้องเป็น Yokai ที่พิเศษ โอเค ว่างๆจะเอาออกมาสู้นะเจ้าแดรกกี้ ตอนนี้เรามีเพื่อนมากมายแล้วล่ะ Enchant เอาล่ะไปดูเจ้าคริสตัลบอลบนหัวเจ้าแดรกกี้กันเถอะ ฮึบจงเผยโฉม เฮ้ยฉันจำที่นี่ได้ นี่มันที่ที่เราเจอคิวบีครั้งแรกนี่นะ ใช่แล้วล่ะที่นี่มี Yokai ที่ไม่ดีสิงสถิตอยู่ เป็น Yokai ที่ เขาเรียกว่าอะไรล่ะเป็น Yokai ที่น่ากลัวมากเลย Yokai ตัวนี้รู้สึกจะมีปัญหานะ ฉันว่าเราควรไปสำรวจดูซะหน่อยแล้วล่ะ เอาสิเอาสิ Check out Nocturne Hospital โอเคเรามี quest ใหม่ให้ทำอีกแล้วนะฮะแต่ก็สำหรับ part นี้นะฮะเราคงต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะฮะก็เอาเป็นว่าถ้าทุกคนชอบนะก็อย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะฮะถ้าใครเข้ามาใหม่ก็อย่าลืม subscribe กันด้วยนะฮะตอนหน้าตอนไหนเราจะทำอะไรกันต่อโปรดติดตามชมกันได้ใหม่สำหรับตอนนี้สวัสดีครับ